อ๋อสองเรื่องเรื่องของ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องอะไร
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่เลือกกับใครท่านผู้กำกับยังไม่รู้เรื่องเลย
ประเด็นก็คือไปแจ้งความโรงพักปากช่อง8 ครั้ง
ครับ
ตำรวจไม่ดำเนินการพอครั้งที่9เนี่ยมันเอาแมคโครแทรกเตอร์
ใช่ใช่เขาก็ใช่ใช่เขาจะ
รถมา
เดี๋ยวคุยกับผู้กำกับเดินขึ้นผู้กำกับ
ทุบทำลายแล้วจุดไฟเผาบ้านหมดเลย
โอเค
เดี๋ยวเขา
มีเรื่องเดียวใช่ไหมครับ
นะฮะ
รับ
ครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมแจ้งไปมีเบอร์ไหมครับมีเบอร์
เดี๋ยว
มี
ติดต่อ
อย่าเพิ่ง
เบอร์
อยู่ไหนฮะ
เขาคุยกับ
ท้ายๆนะ
เพราะว่าทำไมมีสองอ๋อมีต้นฉบับเปิดตรงนี้ใช่ไหม
รายการ
เอาไปตั้งต้นฉบับ
อ่า
ต้นฉบับรับเรื่อง มีอะไรทั้งหมดข้างหลังเนี่ยมารู
ครับครับ
ปที่เกิดเหตุรูปอะไรเงี้ยใบแจ้งความทั้ง9 ใบ 10 ใบกัน
ครับเดี๋ยวได้เรื่องไงเดี๋ยวเขาประสานกลับ
ได้ครับได้ครับ
นะครับ แล้วคนไหนเป็นญาติเป็นอะไรนี่เราเป็นทนายความ
ไม่เป็นแล้วฮะมาไปช่วยเขาเฉยๆ
อ๋อ
ผมเนี่ย เป็นผู้ชำนาญการของเรื่องที่ดิน
อ๋อโอเค
ก็ไปดูแลที่ดินแถวเขาใหญ่
แจ้งความไว้แล้ว
แจ้งความแล้วที่โรงพักปากช่อง
ครับ
อย่าไปถามตำรวจนะถ้าถามตำรวจเนี่ยมันก็จะไปอีกเรื่องนึง ตำรวจโดนซื้อหมดต้องพูดชังๆเลยผมกล้าพูดดังๆนะตำรวจโดนซื้อหมดตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านโดนซื้อหมดเลย ครับ
โอเคเดี๋ยว
ครับ
รับเดี๋ยวดำเนินการให้นะครับแล้วเดี๋ยวไงติดต่อกลับไป
เพราะว่าพวกนี้มันเอาที่ไปที่ชาวบ้านไปหลอกขายก็ได้เงินเป็นสิบสิบล้านอ่ะมันซื้อได้หมดอ่ะ
อ่าครับ
ครับมันซื้อหมดจริงๆครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดินจัดการให้
ก็ ไปช่วยชาวบ้านเขา
ครับ
เขาประสบภัยไปแจ้งความตำรวจโรงพักปากช่อง9 ครั้ง แต่ตำรวจไม่ดำเนินการใดๆ เขาก็เลยโดนกลุ่มอิทธิพลเนี่ย
อืม
มากันเกือบ20 คน เอารถแมคโครรถไถรถแทรกเตอร์มาพังบ้านแล้วก็จุดไฟเผา นะฮะผมเองเนี่ยมาทราบข่าว ก็รู้สึกสงสารก็เข้าไปช่วยเขา
ครับ
ไปช่วยเขาวันนี้ก็เลยเป็นผู้ประสบภัยไปด้วยก็คือโดนดักยิงแทบทุกวัน นะฮะ เนี่ย
ไอ้กลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ยทำไมมาถึง เข้าไปที่ คนร้องคนเนี้ย เขาไปทำอะไรทำไมมันถึงเกิดเรื่อง
ผู้มีอิทธิพลเนี่ยเขา
เขาต้องการอะไร
อาชีพของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาไป ยึดที่ชาวบ้าน
อืม
และเอาไปขายให้กับ เศรษฐีกรุงเทพเพราะที่เขาใหญ่เนี่ยขนงพระเนี่ยมันมีราคา
ครับ
ไร่หนึ่งตั้งแต่2 ล้านถึง15 ล้าน นะฮะ พวกนี้เห็นมี เจ้าของที่ที่อ่อนแอ
เออ
ไม่มีทางสู้
เออ
แล้วก็สมรู้ร่วมคิดกับนิคมด้วยอบต.ด้วย ผู้ใหญ่บ้านกำนัน นะแล้วก็ออกเอกสารที่ไม่ชอบธรรมมา
ครับ
แล้วก็ไปหลอกขายให้คนกรุงเทพ
อืม
นะพอคนกรุงเทพเขาจ่ายเงินไปแล้วเขาเข้าที่ไม่ได้ ไอ้พวกนายหน้าที่เอาที่ไปหลอกขายเขาก็ต้องมาทุบเจ้าของที่เพื่อจะยึดที่เพราะก็เคยทำอย่างนี้ได้ผลมาแล้ว
ก็พยายามผลักดันขับไล่ใช้ทุกวิถีทาง
ครับ ทุกวิถีทาง
ใช่ไหมเข้าไปเผาบ้าง
ใช่
รื้อบ้าง
ใช่ใช่
แล้วก็ยึดทรัพย์สินทำลายทรัพย์สินเขาอืม
ครับ เพราะคนพวกนี้ พอไปเอาที่ไปขายให้กับเศรษฐีก็ได้เงินมาเยอะ
อืม
ก็ซื้อเจ้าหน้าที่รัฐหมด ตำรวจ นิคม อบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านซื้อหมดเลย
ของคุณศิริวัฒน์เนี่ยได้รับมอบอำนาจมาจากคุณ
คุณอรรถวุฒิคงศิลป์
อรรถวุฒิ
ครับ
คุณอรรถวุฒิเนี่ย ของเขามีที่ดินอยู่เท่าไหร่
อรรถวุฒิเนี่ยเขาจริงๆเขาดูแลที่ให้ป้าเขา
อ๋อ
ป้าสมหมาย
ครับ
แต่แล้วป้าสมหมายก็แบ่งที่ให้ประมาณ12ไร่ให้ทำกินทุกวันนี้
เออ
เลี้ยงแพะปลูกหญ้าปลูกมันปลูกอะไรเงี้ยนะก็อยู่ตรงนั้นมา10 ปีแล้ว
เออ
นะ
กี่ไร่นะ
ประมาณ12ไร่แต่ที่แปลงนี้มัน59ไร่
12ไร่ เออ
ครับ
แปลงนี้59ไร่แต่ว่าได้รับเฉพาะของคุณอรรถวุฒิเนี่ย
อรรถวุฒิให้ธวุฒิเนี่ยทำกิน 12ไร่
ได้ 12ไร่ แบ่งเนี่ยมีการ มีเอกสารสิทธิ์ไหม
แบ่งก็แบ่งด้วยวาจา
อ๋อ
นะแต่ป้าสมหมายเนี่ยเจ้าของที่เนี่ยถือครองที่แปลงนี้มา 50-60 ปีแล้ว
เออ
เพราะว่าที่ตรงนี้มันออกโฉนดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นที่
เพราะอะไรเออ
นอก ที่นอกนิคม
อืม
จริงๆที่ตรงเนี้ยนิคมต้องนำเรื่องเข้าครม.
อ๋อ ครับ
เพื่อ ขอออกโฉนด พอปี38เขานำเข้าแล้วเรื่องมันตีกลับ ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครนำเข้าครม.อีกเลยมันก็เลยออกโฉนดไม่ได้
ก็คือเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์
เด็ดนะฮะ
เออ
ทีนี้อบต.ก็ออกเอกสารสิทธิ์ให้ทีแรกก็ออกภปท.5ให้
ครับ
ทีนี้เขาก็ยกเลิกมาออกเป็นพดส3
รสส
พด3แปลว่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
อืม
อบต.ก็ออกรังวัดให้
ครับ
ทำสเกลทำระวางให้
เออ
ว่าเนื้อที่ที่ดินเป็นยังไง
เออ
แล้วก็ไปเสียภาษีที่อบต.ทุกปี
ทุกปี
ครับ
ก็จะมีใบเสร็จ
ใบเสร็จมี
ในการเสียภาษี
ครับถูกต้อง
มาตั้งแต่ปีพ.ศ.
ก็
10-20 ปี
พดส3เนี่ยเพิ่งทำได้2
เออสามเริ่ม
ปี
ขึ้นอ๋อ
ที่ผ่านมาก็เสียภปท5
เออ
ภาษีบำรุงท้องที่
ก่อนหน้านี้ก็เสีย ไอ้ภาษีดอกหญ้า
ใช่ใช่ภาษีดอกยาภาษีท้องที่
ใช่ไหมเออต่อไปก็เสียบำรุงท้องที่
เสีย มีหลักฐานหมดเลย
เออ
ครับ
มาแต่ไหนแต่ไรละใช่ไหมเป็นสิบสิบปี
ครับครับ นะ
นะก็ก่อนที่จะมาเสียภาษีไอ้
พดส3
พรส3เมื่อ2 ปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่ใช่
ก็คือมีเอกสารของทางราชการเนี่ยรองรับ
รองรับใช่นะ
โดยที่คุณอรรถวุฒิก็ได้รับมอบมา12แปลง
12 ไร่
12ไร่
ให้ทำกิน
12 ไร่ให้ทำกิน
นะ
แล้ว มันที่บอกว่าไปแจ้งความ9ครั้งเนี่ยเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
9 ครั้งเนี่ย
เกิดเหตุเนี่ย
แจ้งตั้งแต่ปี65
อ๋อ
เขาก็เข้ามา เอารถแทรกเตอร์มาไถมันไถหญ้าไถที่ปลูกไว้เพราะเขาปลูกหญ้าเนเปียให้วัวให้แพะกิน
ที่ปลูกไว้ เออ เออ
แล้วก็ที่เหลือก็ปลูกมัน
เออ
เพื่อเป็นรายได้ของเกษตรกรนั่นแหละ
ครับ ครับ แล้วของคุณณัฐวุฒิเนี่ย เขาอยู่อาศัยกันกี่คนอ่ะ
เขาอยู่กัน6 คน
มี
สองเขามีภรรยา
สองคนสองคนมี
มีลูกสาว
ลูก
ลูกชาย
เออ
ลูกเขย
เออ
หลานอีก2 คน
อ๋อ
นะ วันที่โดนเผาสงสารหลานเขาเพราะว่าเสื้อผ้ากระเป๋านักเรียนชุดนักเรียนโดนเผาหมด
อุปกรณ์การเรียน
หมดเลยเครื่องครัวเครื่องบ้านเสื้อผ้าไม่มีเหลือเหลือแต่ตัวลั่นจ้อน6 ชีวิต
เผาเนี่ยมาเผาครั้งที่ไหนครั้ง
จาก ครั้งที่ 9
ที่9เดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ย
เมื่อ
เมื่อธันวา
ธันวา20 ธันวา
ที่ 20 ธันวา
20 ธันวาครับ
ไปแจ้งความสภ.
ขณะที่เขามาเผาเอาชายชุดดำอิทธิพล มาเผาอ่ะแจ้งตำรวจโทร191แจ้งตำรวจ
อืม
โรงพักปากช่อง
อืม
ตำรวจปากช่องไม่ไปเลยโทรแล้วโทรเล่าโทร191ก็ไม่เคยไปมีตำรวจชุมชนน่ะตำรวจเขาเรียกตำรวจตู้อ่ะไปคนเดียวแล้วก็ไปบอกอรรถวุฒิว่า คุณหลบไปก่อนเดี๋ยวจะโดนทำร้าย
แนะนำอย่างนั้น
โอ้โหมันหมดแล้วไอ้พวกนี้ก็ขนของขนเหล็กขนอะไรขึ้นรถเอาไปขายกัน
อืม
แบบไม่เกรงกลัวกฎหมายอ่ะ
อืม
มันทำกันแบบจงคืมอย่างเงี้ยนะ
รวมแล้วทรัพย์สินที่เขา ไอ้กลุ่มชายฉกรรจ์พวกนี้เข้ามาผู้มีอิทธิพลเนี่ย เอาทรัพย์เข้าไป
เป็นล้านบาท
โอ้เป็นล้านเลย
รวมใช่มีผ่านรถไถอีก
หลายแสนบาทเป็นล้านเลย
3-4 พวง
อ๋อ
เพราะว่าพวกนี้เขาซื้อผ่านรถไถ
ครับ
แล้วก็เวลารถไถมาไถก็ใช้ผ่านเขาเพราะรถไถพวกนี้มันที่มันมีหิน
ครับ อืม
คนมาไถเขาก็ไม่ไถให้เพราะว่าผานมันแตกไม่คุ้ม
อืม
ไอ้ทางนี้ก็ไปซื้อผานมือสองมาไว้
อืม
ถึงเวลาก็ไถก็ไถ ครับ
ของพี่ ศิริวัฒน์ ทำไม ถึงได้ยื่นมือเข้ามาช่วย
ผมเนี่ยจริงๆผมก็เองก็ทำเรื่องที่ดิน ครับทำเรื่องที่ดินให้กับ คนยากคนจนที่มีปัญหาให้คำปรึกษาเขา
อืม
ว่าที่ดินทำยังไงให้ถูกกฎหมายออกโฉนดที่อะไรก็แล้วแต่นะฮะให้มันถูกต้อง
อืม
นะฮะแล้วก็ไปได้ทราบข่าวว่ามีคน
เดือดร้อน
โดนเผาบ้าน เฮ้ยมันรับไม่ได้ก็บอกว่าพอไปเจอเจ้าของบอกว่าเนี่ยผมแจ้งความ8 ครั้งแล้วตำรวจไม่เรียกใครไปสอบไม่อะไรเลย
ครับ
นะฮะ แล้วก็เนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยแพะผม200 ตัวตอนนี้เหลือ2 ตัวมั้ง
ตายหมด
ตายหมดฮะเพราะพวกนี้มันอิทธิพลอ่ะเอาสารเคมีไปใส่น้ำแอบไปใส่น้ำให้กินจุดประทัดโยนเข้าไปในคอกแพะตกใจตายหมด ครับ แล้ว
แจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็ไม่
1 ถึง 8 ครั้งตำรวจไม่ดำเนินการเลย
อะไรเห็นบอกว่ามีการเอาตัวมาแต่ไม่ได้ดำเนินคดีมี
ครั้งที่ 9เนี่ย
ช่วง
พวกผมเนี่ยไปบีบ
อืม
ก็ สอบแบบเสียไม่ได้สอบนู่นสอบนี่สอบนั่นแล้วก็ รู้สึกออกหมายเรียก2 คนมั้งทั้งที่ตั้ง20 คนน่ะ
เออ
แล้วก็ระบุชื่อหมดเลยมีใครมีใครไม่ได้เรียกคนผู้นั้นออกมาอยู่ในคดีเลยแล้วของกลางในคดีก็ไม่มี
เออ
เนี่ยที่ผมรับไม่ได้
ทรัพย์สินที่เอาไปทรัพย์สินที่เอาไปก็
ทรัพย์สินที่เอาไปรถของกลาง
ไม่มีการไปตามหาไม่มีการยึดทรัพย์มาคืน
ไม่มีเลย ไม่มีเลยทำลายหลักฐานหมดเลย
อ่า
เนี่ยแล้วก็ เราแจ้งความว่าเนี่ย ร่วมกันปล้นทรัพย์ ทำลายทรัพย์เผาบ้านเผาทรัพย์เนี่ย
ครับ
นะตำรวจก็ไม่เห็นดำเนินคดี
อืม
เรียกมา2 คนแล้วก็มามอบตัวแล้วก็ปล่อยไป
อืม
ดูดิ คดีอุกฉกรรจ์นะครับคดีอิทธิพลนะแจ้งความ 8-9 ครั้งเนี่ย
อืม
ผมถึงรับไม่ได้กับตำรวจปากช่อง
ร้อยเวรเจ้าของคดีเหรอ
โอ้หลายคนตำรวจน่ะ
ใช่ครับ
หลายคนเนี่ย
ครับ
ผมถึงบอกว่าผมจริงๆผมจะไปที่ จเรตำรวจ
อืม
แต่ตรงนี้เขาบอกมาแจ้งปปป.นี่ก็ได้ตำรวจไม่ทำงานหรือละเว้นเนี่ย
ครับ
เอาได้เลย ครับเดี๋ยวผมจะพาผู้เสียหายมาแจ้งความเพราะว่า
เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึง ที่ วันที่เท่าไหร่ที่บอกว่ามีนักข่าว ทีมข่าวลงไป ใน ไปที่บ้าน ที่เกิดเหตุนี่ที่จะไปรายงานข่าวมีไหมได้ทราบเรื่องที่บอกว่ามีการยิงปืนมีการปาระเบิดอะไรอ่ะ
หลังประมาณวันที่24 24 25ครับครับเนี่ย
24 ต่อเนื่องกัน2 วันเลย
ครับ
ทำไมมันนักข่าวลงไปทำข่าว
นักข่าวไปทำข่าว
นักข่าวจากส่วนกลางหรือภูมิภาค
ส่วนกลาง
ส่วนกลางไปทำ ก็จะ
นักข่าวภูมิภาค ไม่ทำงานเลย สักคนเดียว
อ๋อ อ๋อ ก็เลยร้องเรียน สื่อมวลชน
ครับ
ในกรุงเทพก็ทีมงานเขาก็ลงไป
ใช่ใช่
รายงานข่าวเรื่องนี้
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
ทีนี้เขารู้ว่าผมประสานนักข่าวเขาก็เล่นผมเลย นะเขาบอกว่าผมเป็นผู้สื่อข่าวไง เนี่ย
มองว่าเราเป็นผู้สื่อข่าวด้วยใช่ไหม
ใช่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 
ก็เลยโดนยิงข่มขู่
ใช่เพราะว่าเราก็ใช้มือถือไปถ่ายแล้วก็เป็นข่าวอ่ะ
เออ
ไม่ว่าสามมิติไม่ว่าเนชั่นเนี่ยนะเขามองเราเป็นนักข่าว
อ๋อ ครับ
ว่าถ้ากำจัดเราออกไปได้เนี่ย ก็ไม่มีใครไปกล้าไปลื้อไปค้น นะ
โดนยิงกี่ครั้งฮะ
ผมประมาณ3 ครั้ง
ข่มขู่3 ครั้งเลยเหรอแจ้งความ
3 ครั้งโอ้ แจ้งความ
ท้องที่
ตรงที่ปากช่อง
ปากช่องนั่น
ครับ
แล้วตำรวจว่าไง ลงประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ต้อง ลงรางวัลไว้หลักฐาน แล้วก็ตอนนี้ก็ตำรวจสายตรวจก็เหนื่อยหน่อย
ครับ
วันหนึ่งโดนบังคับให้มา5 รอบ
อ๋อ
ผมก็บอกเอาตู้แดงมาตั้งเลยด้วยครับ
ไม่ต้อง อ่า
หมา15 ตัวหรือ7 ตัวโดนวางยาตายหมด
ครับ
ตำรวจบ้านนายอัธวุฒิเนี่ยหมาหมดเลยตายหมดเลยครับ เพราะว่าถ้ามีหมาเขาเข้าไม่ได้ไง
ครับ
คือจริงๆเขาผมว่าเขาจะเข้ามายิงผมนั่นแหละ
เออ
ในที่พักอ่ะ
เออ
แต่มันเข้าไม่ได้หมามันเยอะ
ครับอืมอืมทำให้เรารู้ตัวทำให้เรารู้ตัว
นะแล้วหมามันฉลาด หมามันฉลาดแล้วเรารู้ตัว
เออ
หมามันฉลาดนะ
ครับ
มันนอนดักหมดเลยนะ
อ่า
ดักหมดเลยนอนดักทางเข้าทางออกหมดเลย
มีภาพ
คงศิลป์
การเกิดเหตุวันที่เกิดเหตุ
นะบ้านเกิดเหตุ
ที่ถูก อะไร
ถูกเผา
ถูกเผาเขาพยายามเข้ามายึดครองที่นี่
ถูกเผา เนี่ยเผาหมดเลย
เออ
นี่ฮะนี่รถเทรลเลอร์เกษตรอะไรเนี่ย
อ่าฮะ
นะฮะ รถเทรลเลอร์เกษตร
ครับ
แล้วก็ นี่สองคนผัวเมียเนี่ยผู้ประสบภัยเนี่ยกับบ้านเขา เนี่ย เขาก็ไหว้เจ้าไหว้อะไร
นี่ นี่คืออรรถวุฒิเหรอ
อัธวุฒิกับภรรยาเขา
เออกับภรรยาเขา
คือโยพิน เนี่ย แล้วก็ นี่บ้านเนี่ยโรงเลี้ยงแพะ อันนี้โรงเลี้ยงแพะ
200 กว่าตัว200 ตัวนะพี่
ใช่ใช่โรงแพะมีตั้ง3โรง
ทยอยทยอยตายหมดเลย
ตายหมดนี่ฮะแพะเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูนี่แพะ เป็นๆตายหมด แพะเนี่ยเขาขายเล่นขายทิ้งๆก็500,000นะ
ครับ
200ตัวเนี่ย
อืม
ครับ เนี่ย แล้วก็โรงเนี่ยดูดิมันเผาทำลายหมดเลยอันนี้เป็นโรงเขารับจ้างต่อรถให้กับพวกเกษตรไง ทุกสินค้าเกษตรอ่ะ เนี่ยเขาก็มีฝีมือหมดเลยวันนี้เป็นคนประสบภัย เหลือแต่ตัวกับชีวิต
ครับ
เนี่ยเอกสารที่ดินของ ที่พทศ3อ่ะที่อบต.ออกให้ ครับ
โอเค